สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม Mark Breaker Gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ หลายคนคงสงสัยว่าหลังจากที่ Booster Pack ใหม่อย่าง Space Time Smackdown เนี่ยอัปเดตเข้ามามี Darkrai EX ทำไมถึงไม่มี Cresselia EX นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าการ์ดใบนี้จะอัปเดตตามเข้ามาทีหลังใน promo pack นั่นเอง ที่ในตอนนี้อีเวนท์ที่แจก promo pack นั้นก็อัปเดตเข้ามาในเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ Cresselia EX Drop Event นั้นก็จะยังคงเป็นอีเวนท์ที่อยู่ใน Solo Mode เหมือนเดิมนะครับ ที่พอเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีให้เราเล่นอยู่ด้วยกันเนี่ย 4 ระดับด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ Beginner ไปจนถึงระดับ Expert กันเลยทีเดียว ซึ่งในแต่ละระดับนั้นก็จะมี quest ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หากเราทำการเคลียร์ quest ทั้งหมดได้ก็จะได้รับของรางวัลตามที่กำหนดครับอย่างในระดับ Beginner เนี่ยก็จะมี2 quest ครับ quest แรกก็คือต้องใช้การ์ด Pokemon ประเภทความมืดนะครับ อย่างน้อย 1 ใบขึ้น Active Zone เพื่อสร้างความเสียหาย ส่วน quest ที่2นะครับก็คือต้องใช้การ์ด Pokemon ร่างเดียวหรือว่าร่าง1นะครับ เป็นจำนวนอย่างน้อย 3 ใบในการเล่นครับทีนี้เรามาดูระดับที่ 2 กันบ้างนะครับ ก็จะมี quest เพิ่มขึ้นมาจากเดิม2 quest นะครับ เป็น3 quest ด้วยกัน โดย quest แรกก็คือจะต้องใช้การ์ด Pokemon ประเภทความมืดนะครับ เป็นจำนวนอย่างน้อย 2 ใบขึ้น Active Zone เพื่อสร้างความเสียหาย ส่วน quest ที่ 2 ก็คือจะต้องทำให้การ์ด Pokemon ของศัตรูเนี่ยติดสถานะนอนหลับนะครับ เป็นจำนวนอย่างน้อย 1 ครั้ง ซึ่งผมก็เลือกใช้เป็นปูลิน การ์ดที่มีความสามารถในการทำให้ศัตรูเนี่ยติดหลับได้ด้วยการใช้ Energy เพียงแค่ 1 เม็ดเท่านั้น ซึ่งถ้าหากเราสามารถจั่วได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ ก็สามารถที่จะเอาขึ้น Active Zone เพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยติดหลับได้เลย เพียงเท่านี้ quest ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วละครับ ส่วน quest สุดท้ายในระดับที่ 2 นี้นะครับ ก็คือจะต้องชนะให้ได้ภายในระยะเวลา 14 turn ด้วยกันครับ ต่อมาครับเรามาดู quest ในระดับที่ 3 กันบ้าง นั่นก็คือระดับ Advanced นั่นเอง quest เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน 4 quest ด้วยกันครับโดย quest แรกก็คือต้องชนะเป็นจำนวน 5 ครั้ง ดังนั้นเมื่อชนะไปแล้วครั้งหนึ่งก็จะต้องเล่นอีก 4 ครั้งครับ เพื่อให้ quest นี้เสร็จสิ้น quest ที่ 2 ก็คือต้องใช้ deck ที่มีการ์ดในระดับ 1-3 ข้าวหลามตัดเท่านั้น ไม่สามารถที่จะใช้การ์ดดาวหรือว่าการ์ด EX เข้าไปใน deck ได้นะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะทำ quest นี้ไม่เสร็จสิ้น ซึ่ง deck ที่ผมใช้จบ quest นี้เนี่ยก็จะเป็น deck พิษที่เคยทำ deck showcase ไปนะครับที่ใน deck เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยยาโตโมรินะครับเป็นจำนวน 2 ใบโดกัสแล้วก็มาตาโดกัสนะครับอย่างละ 2 ใบเปโตเบตันนะครับร่าง 1 1 ใบ แล้วก็ร่าง 2 2 ใบ ส่วนการ์ด item แล้วก็การ์ด support ก็จะมี Potion 1ครับโปเกบอล2 Rocky Helmet นะครับเป็นจำนวน 1 ใบ Professor Research 2ครับโคกะ2 Giovanni 1 แล้วก็ Leaf อีก 2 ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกเอา deck นี้มาใช้งานเนี่ยเพราะว่าเป็น deck ที่เรามีการ์ดกันอยู่แล้วครับไม่ต้องเปิดหาจากซองใหม่อย่าง Space Time Smackdown อีกทั้งนะครับตัว deck เนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งครับและพอเป็น deck ประเภทความมืดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีการ์ด EX ก็สามารถที่จะชนะได้โดยง่ายทำให้เราสามารถที่จะจบ quest นี้เนี่ยได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วน2 quest ที่เหลือนะครับก็คือชนะให้ได้ภายใน 14 turn แล้วก็ต้องชนะให้ได้นะครับโดยที่ศัตรูเนี่ยไม่มีแต้มน็อกเอาท์เลย หรืออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือศัตรูจะต้องไม่สามารถจัดการกับการ์ด Pokemon ของเราได้นั่นเอง และนี่นะครับก็คือ quest ทั้งหมดในระดับที่ 3 นะครับก็คือในระดับ Advanced ทีนี้นะครับเรามาดู quest ในระดับสุดท้ายนะครับนั่นก็คือระดับที่ 4 นั่นเองกับระดับ Expert ซึ่งก็จะมี quest อยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 quest ครับ quest แรกเนี่ยก็จะคล้ายกันกับระดับก่อนหน้าครับก็คือจะต้องใช้ deck ที่มีการ์ดเพียงแค่ 1-3 ข้าวหลามตัดเท่านั้นครับ quest ที่ 2 ก็คือจะต้องชนะให้ได้นะครับภายในระยะเวลา 12 turn แล้วก็ quest ที่ 3 ครับต้องชนะให้ได้โดยที่ศัตรูเนี่ยไม่มีแต้มน็อกเอาท์ส่วน quest ที่ 4 ก็คือจะต้องชนะเป็นจำนวน 10 รอบ สุดท้ายกับ quest ที่ 5 นะครับต้องชนะเป็นจำนวน 20 รอบด้วยกัน ดังนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องมาฟาร์มในระดับที่ 4 นี้นั่นก็คือระดับ Expert นั่นเอง ทีนี้นะครับ deck ที่ผมใช้ฟาร์ม รวมไปถึงเป็น deck ที่ผมใช้เคลียร์ quest ส่วนใหญ่ในอีเวนต์ครั้งนี้นะครับนั่นก็คือ deck มานิวล่าซึ่งใน deck นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยการ์ดนิวล่านะครับเป็นจำนวน 2 ใบ Spirit Room เป็นจำนวน 2 ใบมานิวล่าเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ Darkrai EX อีกนะครับเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ส่วนการ์ด item แล้วก็การ์ด support เนี่ยก็จะมี Potion 1ครับ Pokeball 2 Giant Crab 1 Rocky Helmet 1 Professor Research 2 Cyrus 2 Leaf 1 แล้วก็ Dawn 2 โดยสาเหตุหลักๆที่ผมเลือกใช้ deck นี้ในการฟาร์ม อย่างแรกเลยก็คือเป็น deck ประเภทความมืดครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือ bot เนี่ยค่อนข้างที่จะรู้วิธีการเล่น deck นี้ ก็เลยทำให้สามารถชนะได้โดยง่าย ทั้งนี้นะครับบางคนอาจจะเลือกใช้เป็น deck meta ล่าสุดอย่าง Darkrai กับจิบะคอยก็ได้ แต่ว่าก็จะช้ากว่า deck นี้หน่อย เพราะว่าจะไปเสียเวลาอยู่กับการ set up board ให้จิบะคอยเนี่ยพร้อมใช้งานนั่นเอง ส่วนตัวผมก็เลยมองว่า deck นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการเอามาใช้ฟาร์มอีเวนต์ครั้งนี้นั่นเอง ทั้งนี้ทุก quest เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นให้จบในครั้งเดียวนะครับ หากครั้งไหนเราเล่นแล้วอาจจะเสร็จไม่ครบทุก quest ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปเล่นใหม่ได้อีกครั้ง เพื่อทำ quest นั้นให้เสร็จโดยเฉพาะเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Cresselia EX Drop Event ครับ ผมขอจบคลิปวิดีโอนี้ด้วยคลิปไฮไลท์เปิดกาชาซองการ์ด promo ที่ได้รับจากอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการอธิบายการ์ดใหม่ๆเพิ่มเติมด้วย ยังไงก็อย่าลืมดูก่อนปิดคลิปวิดีโอนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไหนดูซิเมื่อกี้เราเล่นเราได้มาทั้งหมดกี่ซองครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ซองเองเหรอ ตายละ 7 ซองนี้ต้องได้เครซิเลีย2ใบนะ <laughs> บาย ถ้าไม่ได้เคซิเลียก็คือต้องไปก้มหน้าก้มตาฟาร์มต่อ โชะ นั่นไง ใบแรกมาก็เกลือเลย ได้น้องเต้าออกมา อ่ะ ซองที่2ชึบ เอาอะไรล่ะเนี่ย <laughs> แย่มาก โชะ อุ๊ย เฮ้ยแต่ใบนี้เท่นะ ดูแบบ ดู Impact ดูทรงพลังขึ้นนะครับ โชะ อ่ะ รู้แล้วว่า เมื่อกี้ชมว่าเท่ไปแล้ว ไม่ต้องมาอีก บาย อุ๊ย นี่ก็ได้ใช้ครับ นี่ก็ได้ใช้ แต่จริงๆ จริงๆ ใบที่เปิดหาในซองดีออก้าก็เท่นะ ฮึบ อ่ะ มาอีกแล้ว เราจะไม่ได้เคซิเลียไปเล่นกันหรอทุกคน บาย ไม่น่าชมเลย <laughs> พอชมว่าสวยหน่อยก็คือมาไม่พักเลย 10 ซองสุดท้ายไปเล่นมาละ ไปฟาร์มมาละ 10 ซอง ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ ไว้เจอกันวันหลังแล้วกันนะ เคซิเลีย โชะ อ่ะ เห็นสีชมพู ไอเราก็นึกว่าเคซิเลีย แต่ใบนี้ความสามารถใหม่นะครับ เปลี่ยนจากการทำ damage 20 เป็นการทำให้ศัตรูติดสับสนตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละแลกมากับการไม่ทำ damage อย่างที่บอกว่าการ์ด EX อ่ะ มันทำ damage แค่ 70 ส่วนตัวผมชอบใบเก่ามากกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าร่าง1มาติด1 Energy ตี 20 แล้วใบ2ตี 70 เราก็ทำ damage ได้เท่าไหร่ครับ 90 แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนมาใช้ใบเนี้ย turn แรกไม่ทำ damage แต่ทำให้สับสน แล้ว turn ที่2ตี 70 มันก็ส่วนตัวผมมองว่ามันเบาไปหน่อย มันเบาไปหน่อย ก็เลยชอบใบเก่ามากกว่า แต่ก็นั่นแหละ แล้วแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าการทำให้ศัตรูติดสับสนตั้งแต่แรกอาจจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่าก็ได้ใช่ไหมล่ะ ฮึบ ก็ยังไม่มาครับ <sighs> เศร้า ซองที่3 ซองที่3 ไป เต่ากะ <sighs> ใจคอไม่ดีละ ขอเคซิเลียหน่อย ขอเคซิเลียแค่2ใบเท่านั้น อ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เต่ามันรักอะไรผมขนาดนี้เนี่ยฮะ ฮึบ มาอีกแล้ว เต่าอีกแล้ว ฮึบ มาเปิดซองโปรโมก็ยังจะเกลืออีกเหรอครับเนี่ย ฮึบ มาสักที โอ้ยขออีกใบหนึ่งนะ มาแล้วครับ Cresselia ใช้ 3 Energy นะครับ เป็น Move Psychic Flash ทำ damage 80 นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เติม Energy ธาตุพลังจิตนะครับ ก็คือเติมเองก็ได้ หรือว่าใช้เซอร์ไนท์ก็ได้นะครับ เพราะว่าคำอธิบายของเซอร์ไนท์ก็เขียนเอาไว้ชัดเนาะว่าจะดึง Energy จาก Energy Zone มาติดให้ แต่ว่าใช้ดอนอะไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นใน1 turn เราสามารถ heal ได้มากสุด 40 ถ้ามีเซอร์ไนท์1แต่ถ้ามีเซอร์ไนท์2ก็ heal ได้ 60 นะฮะ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอก การเติม Energy เยอะๆ ไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะมันมีการ์ดหลายใบที่จะ เคาน์เตอร์พวก Energy เยอะๆ ได้นะครับ ก็อาจจะต้องระวังหน่อย 3 ซอง ฮึบ เต่า <laughs> หยุดหยุดมาสักทีนี้เต่าเนี่ย ไป <laughs> มันก็ตีนละ เอาจริงๆ มันไม่ใช่ละ คือถ้ามันเต่าจะมาเยอะขนาดนี้ผมว่ามันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละ มาซองสุดท้ายครับ ฮึบ <laughs> โอเค เลิก คือถ้าเต่าจะมากันขนาดนี้ เปิดศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าเลยจบนะฮะ ไม่ต้องทำละ เด็กเคซิเลีย โอ้ย นั่งฟาร์มหลังขดหลังแข็งตั้งนาน ได้แต่เต่า <laughs> ชีวิต